อ่าสวัสดีครับวันนี้มาล่าค่าหัวใครครับ
ทาซานครับ
อ่าทาซานครับผม
อ๋อวันนี้คือแบบมามาแบบทาซานทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
อ่าอันนี้แนะนำตัวหน่อยพี่เป็นไงบ้างประสบการณ์
ผม ก็เลิกต่อยมวยมาสิบกว่าปีแล้วครับก็ไม่ได้จับไม่ได้อะไรเลยครับ
อ๋อ ก็คือนักมวยเก่าอันนี้อันนี้พี่เป็นอะไรครับ
ใช่ครับ
อ่าเป็นทหารครับ
อืมวันนี้ก็คือมาล่าค่าหัวทาซานทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ แล้ววันนี้มีคนมาล่าค่าหัวเราสองคนเลยเอาไหม
เอาพี่ชอบไมคู่
ไม่คู่ <laughs> จัดไปนะ
แต่ไปครับ
ไม่มีตังง่องนะ
ไม่มีครับ
มีนักมวยเก่าด้วยนะ
นักมวยเก่าเหรอมามาพี่มา
อ่าได้นะ
ไมคู่
อันน่า สวัสดีครับ Fight Club Challenge ครับน็อกนับนักสู้ของเราได้แจกเลยครับ ห้าพัน บาทครับอันนี้นักสู้คนแรกของเราครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อชาญชัยครับ
ชันชัย
มาจากลาดกระบังครับ
อ่าได้ข่าวเป็นนักมวยเก่าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นึกยังไงอยากมาร่วม challenge ครับ
อยากเล่นครับเผื่อได้ตังค์กลับบ้านสงกรานต์
อยากเล่น อ่าคิดว่ามีสิทธิ์ใช่ไหม
ก็นะต้องลองครับต้อง
ต้องลองโอเค
ลองดู
วันนี้นี่ เก็บขอสองคนครับวันนี้คิวเขาสองคนขายดีฮะโอเคครับ ก็น็อกนับนะครับพี่มีเวลาหนึ่งยกสามนาทีนะพี่ถ้าน็อกหรือนับได้เนี่ยก็ห้าพันบาทเลยโอเคนะพี่ มา พร้อมแล้วก็ ชกให้เต็มที่นะครับมีน้ำใจนักกีฬานะครับไม่ผิดกติกาแดงสิ้นนะเชื่อฟังคำสั่งผมนะโอเคชนหมัดถอยไป พร้อมพร้อมชก
อย่ารับเยอะดิอย่ารับเยอะ อย่ารับเยอะ อย่ารับเยอะอาจารย์ นั่นนั่นลูกนั่นแหละ เออนี่มาจับดิมาจับเยอะดิเออ เราเป็นกว่า เย้
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาบ้างแล้วเอาบ้างแล้ว
มีสมาธิ
ดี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  ยิงน้ำตู้ตู้
ยกสู้นะสู้
ยิงน้ำตู้ตู้เฮ้ย
ได้ไม่ออกผมได้ออกดิ ผมได้ออกเลย
เข้าแล้ว ถึงพัน เข้าแล้วเข้าแล้ว ยิงน้ำตู้ตู้
หยุดแยก
เอาละเอียดหน่อยละเอียดหน่อยละเอียดหน่อย
ชก
เออละเอียดหน่อยละเอียดหน่อย
สวย
โอ้ย โอ้
เออเออ
เออ เออ
เดียวแค่หมัดเดียวมีแค่หมัดเดียว
ดีมาคนตัวดี มาไกล
เออยกสวย
ดีดี
อย่าไปหวังแค่หมัดเดียวดิ
มาไกลเอาหน่อยดิ ดี
ไปอ่อนแรงแล้วอ่อนแรงแล้วเร็ว ยังมีแค่หมัดเดียวดูก่อนนะเออ
ดีดีดี ลำตัว
สวย
โอ้ย
สวย
เออ
เดี๋ยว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 
แมนแมนแมนดีหน่อย
สองผ่านแล้วพี่
เหยียบตรงจิ๊กซอว์ไม่ไม่พอกันเนี่ย
ตอนนี้เคยแบบเป็นสมัยชกมวยอะพี่ข้อข้อไม่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม เดี๋ยวพยุงพี่เขาไปนั่งพักนอกไปพี่ป่ะ อ่ะ
ยอดครับยอดครับโอ้
อ่ะ
ยอดยอด
ยกเลย ยก สวัสดีครับ ไฟต์คลับชาเล้นจ์ครับน็อกนับนักสู้ของเราได้รับไปเลย ห้าพัน บาทครับวันนี้ครับนักล่าค่าหัวอีกหนึ่งคนครับที่มาล่าค่าหัวทาซานชื่ออะไรครับผม
ชื่อปื้มครับผม
อ่าแนะนำตัวอีกสักนิดนึง
อ่าชื่อปื้มครับเป็นทหารอยู่ครับตอนนี้อยู่ค่ายกรม สุรศรีครับผม
อ่าเมื่อกี้เขาเพิ่งชกไป คู่ที่แล้วเนี่ยเราเห็นแล้วเราเป็นไงบ้างคิดว่าเราไหวไหม
ก็ ต้องไหวครับอยากต้องยืนครบยกให้ได้ครับ
ต้องไหว อ่าเป็นทหารด้วยนะโอเคมาทางท็อปทาซานครับเพิ่งชกไปที่เหงื่อเหงื่อยังออกยังไม่หมดเลยนะครับรับจบสองคนเลย ยังไหวอยู่
ไหวอยู่
โอเคไม่ต้องพูดอะไรมากครับผมอาหันหน้าเข้าหากัน น็อกนับนะครับ หนึ่งยกสามนาทีคุณได้เลย ห้าพัน บาทแล้วก็โชว์เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬานะครับไม่ผิดกติกาแดงสิ้นโอเคชนนวม โอเคถอยไป พร้อม พร้อม ชก ถ้าไม่ไหวยอมได้ตลอด เอาเท่าที่เราไหวนะ ตั้งการขึ้นมา พร้อมมา มา ชก
ลอยแล้วพี่ ลอยแล้วขาส่งห้องเลย บ้านเลย
พอนะ โอเค พอแล้วครับผม โอเค โอเคอ่าเป็นไงบ้างบอกคนที่อยากจะมาร่วม challenge หน่อยจากประสบการณ์เราในครั้งนี้
ครับก็ใครที่ อยากจะมาลองแล้วก็อยากมาชนะใจตัวเองก็มาได้ครับ
อืม
ถือว่าเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาชกไฟครับ
โอเคครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณ เดี๋ยวเรามา มา
เออ
มาซ้อมด้วยกัน
ซ้อมด้วยกันใช่ครับครับผมโอเค
อ่า เราทาซานยังไงต่อของเรา
มาเรื่อยๆครับ
อ่านักมวยได้ไหม
ได้
ได้นะ
แต่ไม่เอาสองหนึ่งแบบนี้นะไม่ไหว
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับแล้วเจอกันครับ
ขอบคุณครับ